สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ SK City News Report พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ปากคลองสำโรงฝั่งเก้าเส้งนะคะ ซึ่งจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการแก้ไขปัญหาคลองสำโรง โดยบูรณาการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน และเครือข่ายชุมชนในพื้นที่ ในการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียบริเวณคลองสำโรง และก็ต้องการฟื้นฟูคลองสำโรงสู่เป้าหมาย คลองสวย น้ำใส ไร้ขยะ เราไปติดตามกับรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
หากพูดถึงคลองสำโรง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าคลองโหนง เป็นคลองธรรมชาติที่ทอดยาวเป็นแนวแบ่งเขตสององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระหว่างเทศบาลนครสงขลา กับเทศบาลเมืองเขารูปช้าง โดยระยะของคลองมีความยาวประมาณ ห้า กิโลเมตร ในอดีตเป็นคลองที่มีความสำคัญ ซึ่งเป็นทางเดินเรือเชื่อมระหว่างทะเลสาบสงขลาและทะเลหลวงฝั่งอ่าวไทย โดยเป็นเส้นทางลัดของเหล่าพ่อค้าและชาวประมงในหน้ามรสุม แต่เมื่อกาลเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ความสำคัญของคลองสำโรงได้ถูกลดทอนลงไป เนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำเน่าเสียที่เรื้อรังมานาน การทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลจากบ้านเรือนของประชาชน การปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือแม้แต่ความตื้นเขินของคลอง ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้คลองสำโรงมีสภาพอย่างทุกวันนี้ จากปัญหาที่เกิดขึ้นจึงเป็นที่มาของการเดินหน้าบูรณาการ ผนึกกำลังจากทุกภาคส่วน ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่สามแห่ง คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เทศบาลนครสงขลา เทศบาลเมืองเขารูปช้าง และสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ห้า พร้อมทั้งให้ประชาชนในชุมชน เข้ามามีส่วนร่วม ปลุกจิตสำนึก สร้างความรู้ความเข้าใจ ในการอนุรักษ์และพลิกฟื้นคลองสำโรงสู่เป้าหมาย คลองสวยน้ำใสไร้ขยะ เพื่อคืนวิถีแห่งสายน้ำของชุมชนเมือง ด้วยการจัดตั้งคณะทำงานการแก้ไขปัญหาคลองสำโรงขึ้น รวมถึงได้จัดทำแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำและความตื้นเขินของคลองสำโรง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย
เทศบาลนครสงขลาทำแผนแม่บทเกี่ยวกับการพัฒนาเมือง การพัฒนาคลองสำโรงนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะครับ โดยที่ว่าภารกิจของเรานะครับมีอยู่สี่ด้าน ตอนนี้ที่วางแผนกันอยู่ก็ด้านแรกนะครับ แผนสำรวจประชากรที่อาศัยอยู่ริมคลองสำโรงนะครับ ตอนนี้สำรวจมาได้ประมาณสัก สองสาม เดือนแล้วครับ อย่างที่สองก็คือแผนเปิดปากอ่าวคลองสำโรงฝั่งเก้าเส้งนะครับตอนนี้ทางอบจ.ก็ใช้รถเครื่องจักรคอยาวมาเปิดอยู่นะครับ อย่างที่สามก็คือแผนการทำฝายน้ำล้น เพื่อป้องกันน้ำดำเข้ามาที่จะออกสู่ทะเลครับ แผนที่สี่นะครับแผนการเก็บเก็บขยะของเทศบาลนครสงขลาทำทุกวันนะครับแถวสะพานดำมาจัดเก็บขยะก็ขยะมีปริมาณมากยี่สิบตันต่อวันนะครับแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือหนึ่งสร้างก็คือสร้างเครือข่าย จัดทำแผนแม่บทพัฒนาคลองสำโรงแบบบูรณาการ เพื่อกำหนดเป้าหมายไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ตอนนี้เทศบาลนครสงขลาโดยท่านสรัญ บิลพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลา มีความคิดตั้งแต่คลองสำโรงนี้เกิด สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับในคลองสำโรงอยากจะมีเรือแล่นอยากจะมีปลาเข้ามาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอยากมีรายได้เพิ่มมานะครับ ในในส่วนของกองสาธารณสุขและสิ่งสิ่งแวดล้อมนะครับก็มีโครงการ ร่วมร่วมกับเยาวชนนะครับ เดือนมิถุนายนเนี่ยครับจะจัดการที่ว่าจะให้ เยาวชน ที่อยู่ริมคลองสำโรงนะครับเข้าค่ายแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน ให้เกิดความรักสามัคคีเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องคลองสำโรงเนี่ยครับ พวกเราตั้งใจเต็มที่นะครับที่ว่าอยากจะทำให้บ้านเมืองนี้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีอยู่ในกฎเกณฑ์ ครับอยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวริมคลองสำโรงทุกท่านนะครับขอให้ช่วยกันรักษาคลองตรงนี้ไว้นะครับคลองสำโรงตรงนี้ไว้เพราะว่าคลองสำโรงตรงนี้เป็นคลองประวัติศาสตร์เราอยู่ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเราแล้วก็คลองนี้เราก็ต้องรักษาไว้เมื่อก่อน อที่เขาเล่ามานะครับคนเมื่อก่อนบอกว่าน้ำใสมากเราอยากจะกลับให้กลับคืนมา อย่างน้อย สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเราสามารถให้ลูกหลานเราเพราะว่าเป็นมรดกที่เราได้ได้ส่งต่อให้ลูกหลานเราอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณครับ
นอกจากนี้ องค์การจัดการน้ำเสียหรืออจน ยังได้ดำเนินโครงการก่อสร้างและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการคุณภาพน้ำ เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำให้เป็นไปตามมาตรฐานที่ราชการกำหนด ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาน้ำเสีย รวมทั้งบรรเทาปัญหาด้านความเป็นอยู่ และสุขอนามัยของประชาชนในชุมชนริมคลองสำโรงอย่างเป็นระบบและยั่งยืน
ทางกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยเลือก ผมเป็นคนเลือกพื้นที่คลองข้าวเส้งเป็นหนึ่งในสิบที่เราวางบูมตั้งแต่ปี หกสิบสอง ซึ่ง การแก้ปัญหาเรื่องขยะเนี่ยเราประเมิน แล้วผลกระทบเนี่ย มันสามารถแก้ปัญหาเรื่องขยะได้โดยชุมชนมีส่วนร่วมนะครับแต่กระบวนการแก้ปัญหาที่ผ่านมาในปัญหาใหญ่ก็คือปากคลองสำโรงปิด เมื่อปากคลองสำโรงปิดเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือน้ำเสีย ขยะเนี่ยมันไม่โฟลว์หมายถึงว่ามันมาติดบูมก็มีคนเก็บแล้วก็ส่งผลกับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็น มลภาวะนี่ครับแล้วก็ เราพยายามแก้ปัญหาในการขุด แต่การขุดแต่ละครั้งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ย คลองปากคลองก็ปิดก็ส่งผลกระทบเหมือนเดิม กระบวนการขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาครั้งนี้เป็นกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการออกแบบ โดยเฉพาะ การวางบิ๊กแบ็กนะครับโดยใช้ภูมิปัญญาของชาวประมงที่เขาเสนอแนะมาว่าต้องทำแบบไหนบ้างจึงเป็นที่มาของการดำเนินงานครั้งนี้นะครับ
ซึ่งจากการทำงานของทุกภาคส่วนในระยะที่ผ่านมา ได้มีการบริหารจัดการแก้ปัญหาร่วมกันกับประชาชนชุมชนเก้าเซ้ง โดยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาการทิ้งขยะในชุมชน รวมทั้งการแก้ปัญหาปากคลองสำโรงปิด โดยใช้เทคนิคและภูมิปัญญาของชาวประมง ด้วยการใช้กระสอบทรายขนาดใหญ่ มาวางปิดปากคลองสำโรง เพื่อวางดักตะกอนทรายตามทิศทางของฤดูมรสุมที่พัดเข้าหาฝั่งในแต่ละฤดู การทำฝายน้ำล้น แก้ปัญหาน้ำเสียไหลออกปากคลองในช่วงเวลาปกติ การวางบูมดักขยะ การจัดกิจกรรมรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บขยะภายในลำคลอง การปล่อยจุลินทรีย์ เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำเสีย ลดการเกิดกลิ่นจากน้ำขัง และที่เป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหา นั่นคือการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน ที่อาศัยบริเวณริมคลอง ให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทิ้งขยะ พร้อมสร้างเครือข่ายให้ร่วมกันดูแล บริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบและยั่งยืน
หกหนึ่งอ่าเขาบอกว่าให้เข้ามาเป็นประธานชุมชน พอเขาบอกว่าแกคิดจะทำอยู่นานแล้วแหละแต่ว่า มันไม่มีครับว่า จะได้แนวร่วมที่ว่าจะมาทำนั้น ใช่ไหมแต่มาที่นี่ก็พอเข้ามาเป็นประธานชุมชนก็เลยก็ศรีมงคลและผมเนี่ยทีมงานทั้งทั้งหมดนี่แหละมาช่วยกันมาช่วยช่วยกันนะ ทำเก็บ เกี่ยวไปไปเมื่อเกี่ยวข้าวอะไรอย่างนี้เราเก็บเกี่ยวไปคือเรื่อยๆมันก็คอยสลายไปเองไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด มันเริ่มเห็นภาพ พอมันเริ่มเห็นภาพก็พี่น้องชาวบ้านตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจ รถมันมาขุดให้กับชาวบ้านเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มดีขึ้น น้ำมันก็เริ่มสวยขึ้น เพราะว่าไอ้ตัวน้ำเค็มเนี่ยมันมาฆ่าตัวตะกอนมันฆ่าได้ มันแปลว่าเป็นตัวบำบัด น้ำทะเลเนี่ยเป็นตัวบำบัดอยู่แล้วเราก็ช่วยกันแบบนี้ต่อไปสิ่งที่ดีเนี่ยมันจะได้กับพวกเราต่อไป
ผมเป็นจิตอาสาพัฒนาชายฝั่งชุมชน ก้าวเส้งชายทะเลนะครับ ก็จิตอาสาส่วนมากจะ มี ทีมงานทั้งหมด สิบห้า คน นะครับ การเก็บขยะในคลองสำโรงในชายทะเลนะครับ แต่อยากจะมีหน่วยงานที่ช่วยสนับสนุนอีกเยอะนะครับ การทำงานของชุมชนก้าวเส้งชุดนี้นะครับคือจิตอาสาชุดนี้ ต้องมีการ เก็บขยะทุกเดือนในการ ทำงานอยู่คลองสำโรงก้าวเส้งอาจจะเป็น อาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวไปข้างหน้าได้ครับ ครับ เพราะมีเรือประมงเข้าออก อ่าวไทยนะครับเข้าออกปลาสดเป็นจะสด คิดว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตลาดน้ำของอ่าวไทยของอำเภอเมืองสงขลานะครับ
โดยในอนาคต เราทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแก้ปัญหาที่ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกัน จะสามารถพลิกฟื้นคืนสายน้ำคลองสำโรงแห่งนี้ ให้เป็นคลองสวย น้ำใส ไร้ขยะ สามารถกลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นสถานที่พักผ่อนให้กับคนในชุมชนได้อีกครั้ง